ทุเรศที่สุดทำไมอ่ะผมบอกแล้วไงผมเห็นรัฐบาลเนี่ยนะบริหารงานเพื่อประโยชน์ของตระกูลชินวัตรเพื่อประโยชน์ของกัมพูชา ผมถึงลาออกเอาพรรคเสรีรวมไทย ลาออกจากรัฐบาลมาตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาปี 67 หลังจากที่แพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไม่กี่วัน แต่พวกคุณยังเอาผมไปใส่อยู่ในฝ่ายรัฐบาลอีกไปดูดิสำนักข่าวต่างๆทั้งหมดแม้พรรคเสรีรวมไทยแม้จะเสียงเดียวเนี่ยนะก็ไปไว้ฝ่ายรัฐบาลมันก็ทำให้การคำนวณตัวเลขผิดพลาดไง ถูกไหมฮะผมลาออกตั้งนานแล้ว ทำไมผมลาออกอ่ะ ก็ผมพวกนี้มันทำงานไม่ใช่เพื่อประเทศชาติทำงานเพื่อตัวเองกันการตั้งรัฐบาลก็ผิดกฎหมายที่ไปตั้งรัฐบาลในบ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยนะครับนะโดย ทักษิณควบคุมนะการจัดตั้งรัฐบาลเอาแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีเขาร้องไปกกต.แล้วว่า ให้ยุบพรรคเพื่อไทยเพราะไปครอบงำพรรคอื่นๆแล้วก็ยุบพรรคอื่นๆด้วยที่ยอมให้พรรคเพื่อไทยครอบงำกกต.เนี่ยจะปีนะมันยังไม่ทำ ใช่ไหมฮะถ้าไม่ทำนะ ยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายลงตัวที่ไม่ทำเมื่อไหร่ผมจะดำเนินคดีกกต.เองใช่ไหมฮะเนี่ยตอนนี้ยังไม่ทำถ้าทำบ้านเมืองมันไม่วุ่นวายไม่ปั่นป่วนอย่างนี้หรอกใช่ไหมฮะมีอะไรก็รีบๆทำให้มันจบๆซะนะที่ก็ปล่อยไปทักษิณก็สทรแม่งไปทุกเรื่องนะถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยนะ เราก็ต้องดำเนินการทีนี้ไอ้ฝ่าย ที่รวมรัฐบาลเนี่ยใช่ไหมเมื่อผมออกไอ้พวกนี้ยังไม่ออกเลยไม่ว่าภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติหรือใครๆต่างๆ พลังประชารัฐถูกก็ถีบออกมา ใช่ไหมถึงมาเป็นฝ่ายค้านไอ้พวกนี้ก็ต้องการแหละตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่ตำแหน่ง รัฐมนตรีต่างๆทั้งหลายเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตน ใช่ไหมไอ้ท็อปอย่างเงี้ย ถ้านายกอยู่ไม่ได้พวกเราก็อยู่ไม่ได้เห็นไหม มันก็ไม่เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตัวมันไม่เคยคิดประโยชน์นะของพี่น้องประชาชนเลยอ่ะตอนนี้พอมีสถานการณ์อย่างนี้ เขา นะ จะเปลี่ยนรัฐมนตรีต่างๆโดยยึดกระทรวงมหาดไทย นะ อนุทินก็ไม่พอใจเตรียมจะลาออกอยู่แล้วพอดีเกิดคลิปนี้ขึ้นมา ใช่ไหม กูหล่อเลยกูลาออกเลย นะครับแต่จริงๆแล้วใจไม่ได้ออกหรอก นะแต่พออาศัยสถานการณ์ลาออกมาอ้าวแล้วถามว่าพรรคร่วมอื่นๆนะคิดยังไง นะมันก็ต้องคิดว่าข้อเท็จจริงเป็นไง นะครับรัฐบาลประพฤติผิดกฎหมายไหม ควรลาออกก็ลาออกแต่พวกนี้มันเห็นแก่ตัว นะครับรวมไทยสร้างชาติที่ไม่ยอมลาออกชาติไทยพัฒนาไม่ยอมลาออกประชาธิปัตย์ไม่ยอมลาออกนะ ไอ้พรรค กล้าธรรมของธรรมนัสไม่ต้องพูดถึงหรอกเพราะเขายืนอยู่ฝ่ายนั้นอยู่แล้วเข้าใจไหมเขายืนอยู่กับเพื่อไทยอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเขาเขาต้องอยู่ด้วยกันแน่นอนแต่สามพรรคเนี้ย นะจะต้องคิดอะไรมาก ที่มันคิดมากเพราะมันคุณมองเป็นหรือเปล่าผมคิดว่าคุณก็มองเป็นไง พอภูมิใจไทยลาออก รัฐมนตรีเหลือ8ตำแหน่ง ใช่ไหมฮะแล้วถ้าอุ๊งอิ๊งยังเป็นนายกอยู่ต่อโดยที่ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่สั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่หรือวินิจฉัยเรื่องนี้นะสมมุตินะหรือว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยให้อุ๊งอิ๊งอาทิตย์หน้าเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่นะภูมิธรรมก็รักษาการต่อ เพราะฉะนั้นพวกนี้จะไม่ยอมพ้นอำนาจหรอกจะต้องอยู่ในอำนาจให้จนถึงตายคาตำแหน่งนะเพราะฉะนั้นไอ้พรรคพวกนี้มันก็ร่วมกันเอ้า ภูมิใจไทยออกไป8ตำแหน่ง นะเดี๋ยวจะเป็นพรรค นะ เสียงข้างน้อยในรัฐบาลก็ได้เพราะยังตอนนี้ยังปิดสภาอยู่นี่ ก็เป็นรัฐบาลก่อนก็แต่งตั้งกันไป8ตำแหน่งเฉลี่ยไปที่ไหนอ่ะ มันต้องเฉลี่ยไปใช่ไหม อ้าวรวมไทยสร้างชาติได้ไปกี่2ตำแหน่ง ชาติไทยพัฒนาเอารัฐมนตรีช่วยพรรคเล็กช่วยอีกตำแหน่งประชาธิปัตย์เอารัฐมนตรีไปอีกตำแหน่งที่เหลืออีก4ตำแหน่งก็เป็นของเพื่อไทยหมด อะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ย นะ สภาจะนะจะพังทลายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้รัฐบาลจะพ้นอะไรแต่กูขอให้ได้เป็น ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นรัฐมนตรีเดือน2เดือนก็ยังดีไม่ได้คำนึงถึงประเทศชาติหรอกนะครับและที่นายพีรพันธ์เนี่ย นะครับประชุม ผมไม่เห็นมันเรื่องยากเลยประชุมแล้วก็แถลงดิประชุมแล้วแถลงว่าไง เดี๋ยวจะไป บอกนายกรัฐมนตรีให้ลาออก ถ้านายกรัฐมนตรีไม่ลาออกผมจะลาออกผมมองแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับผลการประชุมเป็นยังไง นายพีรพันธ์ไม่ได้ไปพูดแค่นี้หรอก นะไปพูดให้นายกรัฐมนตรีลาออกก็จริงแต่ขอให้ผมหมายถึงพีรพันธ์นะเป็นนายกรัฐมนตรี นะครับโดยให้รวมพอนายกลาออกปุ๊บรวมไทยสร้างชาติ นะ ก็เป็นแกนนำให้เพื่อไทยเนี่ยสนับสนุนรวมไทยสร้างชาติเป็นแกนนำจากรัฐบาลมีพีรพันธ์เป็นนายกรัฐมนตรีมีนู่นมีนี่เพื่อไทยยังอยู่ใครยังอยู่นะ ผมดูแลเต็มที่ ไอ้พวกนี้อยู่เพื่ออย่างนี้ ไม่ได้อยู่เพื่อพี่น้องประชาชนหรอกนะครับ นะแล้วเลือกตั้งครั้งต่อไปคิดเป็นหรือยังว่าจะเลือกใคร นะหรือไอ้พวกเลือกพรรคกะเลกราชพวกนี้ที่เข้ามามีแต่สร้างปัญหานะครับให้กับพี่น้องประชาชนทั้งนั้น นะครับ นะขอให้คนไทยคิดกันให้เป็น นะครับมีอะไรไหมครับ
ท่านฮะในส่วนของความเห็นที่ว่าสองหมอที่ถูกแพทยสภาลงโทษแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไม่ได้กลับมีผลตอบรับอะไรออกมาท่านมองยังไง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาตั้งกรรมการสอบสวนแล้ว แต่เรื่องที่แพทยสภาเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องจริยธรรมนะครับแต่หน่วยงานหน่วยบังคับบัญชาเนี่ยก็ต้องตั้งกรรมการสอบสวนว่าการกระทำอย่างนี้นะ ซึ่งเขาชี้ว่าผิดจริยธรรมแล้วเนี่ย มันผิดวินัยตำรวจไหม ใช่ไหม ร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรง ถ้าร้ายแรงก็ต้องลงโทษไล่ออกปลดออก ถูกไหมถ้าไม่ร้ายแรงก็ลงโทษนะ ตัดเงินเดือนว่ากล่าวตักเตือนอะไรต่างๆเนี่ยแต่เป็นไงอย่างนี้ร้ายแรงไหม สมมุติ ร้ายแรงจะไล่ออกปลดออกอ้าว ชิบหายเขา ช่วยนายกรัฐมนตรีพ่อกูนี่หว่า แล้วนายกรัฐมนตรีคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติไอ้กิจรัฐมันจะกล้าอะไรไหม อย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมมันก็ต้องดูผลต่อไปว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะกล้าดำเนินการตามกฎหมายไหม ผมถามคุณว่า ตำรวจจราจรไปรับเงินเขา100 บาทเนี่ย เป็นไงผิดวินัยร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงร้ายแรงใช่ไหม100 บาทไล่ออก ในเนี่ยนะไปช่วยเขาได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นแพทย์ใหญ่เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้ช่วยถ้าไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นปีนี้อาจจะเป็นรองผบ.ตร.มัน100 บาทหรือเปล่าเนี่ย แล้วจะมีความเห็นว่าไง ใช่ไหม มันทำอะไรต้องตรงไปตรงมาน้อง ใช่ไหมต้องอย่างเสรีพิศุทธ์นะไม่ใครมาเจาะยางก็ไม่ได้
แล้วขนาด
ใช่ไหม
ท่านว่าสองแพทย์นี่ยังไม่สามารถทำได้แล้วกับคุณเซนเนี่ยจะไปจับได้
เฮ้ยมันคนละคนกันนี่ ใช่ไหมมันคนละคนกัน ถูกไหมไอ้สองแพทย์เนี่ยทำก็ง่ายไม่ทำก็ง่ายแต่ฮุนเซนเนี่ย ทำก็ได้ นะ แล้วก็ไม่ได้ยากอะไรนะแล้วก็ไม่ได้กระทบกับใครนี่
แต่ถ้า
อ้าวบางที ฮุนเซนมึงยึดสมบัติของชินวัตรอาจจะแนะให้ลอกฮุนเซนไปซะเลยง่ายไหม อ้าวอย่างนี้มันคนละอย่างกัน
แต่ถ้าเป็นท่านท่านเลือกอะไรสองแพทย์เนี่ย
นะ
ถ้าเป็นท่านน่ะ
ก็ไล่ออก
เลือกไล่ออกแต่ตอนนี้ยังไม่มี
ก็วินัยร้ายแรงไง ใช่ไหม ไม่ต้องเลือกมันชัดอยู่ไม่ต้องคิด
ตรงนี้ได้เสนอแนะกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่ต้องเสนอไม่ใช่หน้าที่ของเราเราก็ดูว่าทำแค่ไหน เราจะไปครอบงำก็ได้ไง ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
หมดแล้วนะครับ